เฮ้ยไอหัวขโมย เอ็งกล้ามาขโมยปลาข้านะ ทั้งคู่ได้เปิดไฟส่องสว่าง และพูดขู่ขโมยที่อยู่ตรงหน้านั้นไป แต่พฤติกรรมของขโมยนั้น กลับนิ่งเงียบไม่มีอาการที่ตกใจ ช่างเป็นพฤติกรรมที่แปลกเอามากๆ ชายแก่คนนั้นเริ่มขยับตัว พร้อมกับลุกขึ้นมาอย่างช้าๆจึงทำให้ทั้งคู่นั้นเริ่มลังเลใจ ชายแก่ได้หันมาที่ทั้งคู่ จึงทำให้เห็นถึงรายละเอียดของใบหน้า นั้นคือลุงสำราญคนแก่ในหมู่บ้าน ที่ปากได้เปื้อนคราบเลือดอย่างน่ากลัว